รู้จัก เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ที่มีผู้ร่วมโหวตมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนจากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก หนึ่ง มาชูอิกชู ประเทศเปรู นครโบราณของชาวอินคาที่ตั้งอยู่สูงกว่า สองพันสี่ร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถูกทิ้งจนชาวสเปนไปค้นพบ สอง กำแพงเมืองจีน ประเทศจีน สิ่งก่อสร้างที่ยาวที่สุดที่มนุษย์เคยสร้าง ยาวกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ใช้เวลาสร้างนานกว่า สองพัน ปี และมีผู้เสียชีวิตในการก่อสร้างกว่า หนึ่ง ล้านคน สาม เปตรา ประเทศจอร์แดน เมืองสีชมพูที่แกะสลักจากหน้าผาหินทั้งเมือง โดยชาวนาบาเตียนเมื่อ สองพัน ปีก่อน สี่ Christ the Redeemer ประเทศบราซิล รูปปั้นพระเยซูสูง สามสิบ เมตร ตั้งบนยอดเขากอกูวาดู ในเมืองริโอเดชาเนโร สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รูปปั้นนี้ถูกฟ้าผ่าเป็นประจำ แต่ยังคงยืนหยัดมาได้กว่า เก้าสิบ ปี ห้า โคลอสเซียม ประเทศอิตาลี สถานที่กีฬาโบราณที่ใหญ่ที่สุด รองรับผู้ชมได้ ห้าหมื่น คน มีระบบลิฟต์และประตูลับใต้ดิน สามารถเติมน้ำท่วมเวทีเพื่อจำลองการรบทางเรือได้จริง หก ชิเชนอิตซา ประเทศเม็กซิโก พีระมิดของชาวมายันที่แสดงให้เห็นความรู้ทางดาราศาสตร์อันน่าทึ่ง ในวันที่กลางวันเท่ากับกลางคืน เงาบันไดจะสร้างภาพลวงตาให้เห็นงูขนาดยักษ์เลื้อยลงมาจากยอดพีระมิด และ เจ็ด ทัชมาฮาล ประเทศอินเดีย สุสานแห่งความรักที่จักรพรรดิชาชาฮัน สร้างให้ภรรยาที่เสียชีวิตใช้แรงงาน สองหมื่นสองพัน คน นาน ยี่สิบสอง ปี หินอ่อนสีขาวจากราชสถานเปลี่ยนสีตามแสงแดด จากสีขาวเมื่อยามเช้าเป็นสีชมพูในยามเย็น